สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่าคดีที่เกิดขึ้นที่ประเทศสกอตแลนด์นะคะ สกอตแลนด์เป็นชนชาติของชาวสกอต และเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอังกฤษ ประเทศสกอตแลนด์มีเกาะมากกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบ เกาะ ประเทศสกอตแลนด์มีฤดูร้อนและฤดูหนาวที่มีแสงแดดแตกต่างกันเป็นอย่างมาก ในช่วงฤดูร้อนดวงอาทิตย์จะส่องแสงได้ถึง สามถึงสี่ ทุ่ม ซึ่งในช่วงฤดูร้อนนี้ ประชาชนชาวสกอตแลนด์จะชื่นชอบเป็นอย่างมาก ผู้คนส่วนใหญ่ใช้เวลาเพลิดเพลินใจไปกับการท่องเที่ยว และการนั่งตากแดด รับบรรยากาศในสวนหลังบ้าน และการออกไปสนุกสนานไปกับงานเทศกาลต่างๆที่จัดขึ้นรอบเมือง ประเทศสกอตแลนด์เป็นประเทศที่มีความสงบสุข ผู้คนเป็นมิตร และคดีอาชญากรรมแทบไม่เคยเกิดขึ้นเลย แต่แล้วในวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม ปี สองพันสิบหก เวลาประมาณ สองทุ่ม ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองไคลแบงค์ได้รับแจ้งจากนางพาเมล่า ว่าลูกสาวของเธอ คือนางสาวเพจเดอเฮอร์ตี้ อายุ สิบห้า ปี เธอคิดว่าลูกสาวของเธอน่าจะสูญหาย เพราะเธอไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้ และเธอได้พยายามโทรหาเพื่อนของลูกสาวทุกคนหมดแล้ว แต่ไม่มีใครติดต่อเพจลูกสาวของเธอได้เช่นเดียวกัน ผู้สูญหายรายนี้คือ นางสาวเพจเดอเฮอร์ตี้ อายุ สิบห้า ปี นางสาวเพจเธอเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพัน ขณะสูญหายเด็กหญิงมีอายุได้เพียง สิบห้า ปี เธอเกิดและโตที่ประเทศสกอตแลนด์ พ่อกับแม่ของเพจนั้นแยกทางกัน เพจอาศัยอยู่กับแม่คือนางพาเมล่า และพ่อเลี้ยงและน้องอีกสองคน เพจเป็นเด็กหญิงที่ร่าเริง สดใสและหน้าตาน่ารัก เธอเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน และเด็กสาวจะสนิทกับนางพาเมล่าผู้เป็นแม่มาก ซึ่งเวลามีอะไรทุกเรื่อง เพจจะเล่าให้นางพาเมล่าผู้เป็นแม่ฟัง และเพจเธอมีความฝันว่าอยากมีร้านเสริมสวยเป็นของตัวเอง เธอเป็นเด็กสาวที่ร่าเริงและสดใส เธอชอบทุกอย่างเกี่ยวกับการแต่งตัว แต่งหน้าทำผม เธอรักการเสริมสวยและการทำผม ซึ่งเธอก็ได้ไปสมัครงานพาร์ทไทม์ ซึ่งเป็นร้านเสริมสวยที่อยู่ห่างจากบ้านออกไปประมาณ สิบสอง ไมล์ ซึ่งการไปทำงานพาร์ทไทม์นั้น เพจต้องนั่งรถบัสไปถึงสองต่อ แต่เด็กสาวมีความเป็นผู้ใหญ่มาก เธอรักงานของเธอ และเธอไม่เคยขาดงานเลย ถึงแม้จะเป็นงานพาร์ทไทม์ เธอไปทำงานทุกวันเสาร์อาทิตย์ แต่เนื่องจากการเดินทางไกล ทำให้เพจเธออยากหางานพาร์ทไทม์ทำใกล้บ้าน เธอจึงได้ปรึกษานางพาเมล่าแม่ของเธอ นางพาเมล่าเองก็เป็นห่วงลูกสาว ไม่อยากให้เธอต้องเหนื่อย ออกไปหางานพาร์ทไทม์ทำ เธอจึงบอกให้เพจไม่ต้องทำงานพาร์ทไทม์ก็ได้ เดี๋ยวเธอจะเพิ่มค่าขนมให้ลูกสาวเอง แต่เพจเธอได้ยืนยันกับนางพาเมล่าว่า เธออยากทำงานพาร์ทไทม์เก็บเงินไปเรื่อยๆ ซึ่งเมื่อลูกสาวยืนยันแบบนั้น นางพาเมล่าจึงบอกเพจไปว่า เดี๋ยวเธอจะช่วยถามคนรู้จักให้ว่ามีที่ไหนรับเด็กพาร์ทไทม์หรือไม่ และในวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม ปี สองพันสิบหก เพจได้มาขออนุญาตนางพาเมล่าไปค้างที่บ้านเพื่อนของเธอ และในวันเสาร์เพจจะได้เลยไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านทำผมต่อเลย นางพาเมล่าจึงได้บอกเพจไปว่า คนรู้จักของเธอบอกว่าร้านอาหารสำเร็จรูปเลยจากบ้านเพื่อนเพจไปนิดหน่อย ที่ร้านนั้นเขาประกาศรับสมัครเด็กทำงานพาร์ทไทม์ ถ้าเพจสนใจก็ลองไปสมัครดูนะ สิ่งนี้ทำให้เพจรู้สึกตื่นเต้นดีใจมาก เมื่อรู้ว่ามีร้านละแวกบ้านรับสมัครเด็กทำงานพาร์ทไทม์ เธอบอกนางพาเมล่าแม่ของเธอว่า พรุ่งนี้เช้าเธอจะเข้าไปสมัครที่ร้านก่อนเลย แล้วค่อยเลยไปทำงานที่ร้านทำผม จนกระทั่งเวลาได้ล่วงเลยไปถึงเย็นวันเสาร์ช่วงค่ำ มันเป็นเวลาที่เพจควรจะกลับถึงบ้านแล้ว แต่เธอยังไม่กลับถึงบ้าน ด้วยความเป็นห่วง นางพาเมล่าได้พยายามโทรหาลูกสาวอยู่หลายครั้ง แต่เธอไม่รับสาย เมื่อเธอไม่รับสาย นางพาเมล่าจึงโทรหาเพื่อนของลูกสาวที่เธอไปนอนค้างด้วย แต่เพื่อนของลูกสาวแจ้งว่าเพจออกจากบ้านไปตั้งแต่แปดโมงเช้า เธอน่าจะไปสมัครงานที่ร้านอาหารสำเร็จรูป ก่อนที่จะเลยไปทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านทำผม คดีคนหายไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย ในชุมชนที่เงียบสงบแห่งนี้ หลังจากแจ้งตำรวจแล้ว นางพาเมล่าต้องการหาตัวเพจลูกสาวให้ได้เร็วที่สุด ลึกๆในใจเธอนั้นไม่อยากให้สิ่งที่เธอคิด หรือวิตกกังวลอยู่เกิดขึ้นเลยจริงๆ นางพาเมล่าได้โพสต์ข้อความแจ้งการหายตัวไปของเพจลูกสาว ลงเฟซบุ๊ก โดยเธอได้โพสต์เรื่องราวในวันที่เพจหายตัวไป เสื้อผ้าที่เพจใส่ เส้นทางเดินทางจากบ้านไปขึ้นรถประจำทาง และหลังจากได้มีการแจ้งความคนหาย ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เริ่มตรวจค้นที่บริเวณรอบๆบ้านของเพจก่อน และบ้านเพื่อนของเธอ แต่ไม่พบสิ่งพิรุธหรือสิ่งน่าสงสัยใดๆ ทางตำรวจจึงเริ่มสอบสวนผู้คนและเส้นทางการเดินทางของเพจ ซึ่งตอนนี้ทางตำรวจรู้แล้วว่าเพจออกจากบ้านเพื่อนประมาณแปดโมง เพื่อไปสมัครงาน และเธอจะเลยไปทำงานพาร์ทไทม์ต่อ หลังจากตรวจสอบร้านค้าใกล้เคียง หนึ่งในร้านนั้นคือร้านของนายอาเมดอาลี นายอาเมดอาลีเขาเป็นเจ้าของร้านขายของชำ นายอาลีอาศัยอยู่ที่เมืองนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว นายอาลีเล่าว่าเขารู้จักเด็กหญิงเพจมาตั้งแต่เธอยังเด็กๆ จนกระทั่งเธอโตเป็นผู้ใหญ่ นายอาลีได้ให้ข้อมูลกับตำรวจว่า เขาเห็นเพจในเช้าวันเสาร์เวลาประมาณแปดโมงสิบห้านาที เพจเธอเดินผ่านร้านเขาไป เด็กสาวได้โบกมือให้เขา ขณะที่เธอเดินผ่านหน้าร้านของเขา และเด็กสาวได้เดินไปที่ร้านข้างๆร้านของเขา ซึ่งร้านข้างๆเป็นร้านขายอาหารสำเร็จรูป ซึ่งกำลังรับสมัครเด็กพาร์ทไทม์ นายอาลีรู้สึกเป็นห่วงเพจมาก เพราะเขาเห็นเพจมาตั้งแต่เธอยังเด็กๆ และเพจก็อายุใกล้เคียงกับลูกๆของเขา นายอาลีเขาไม่รู้จะช่วยตำรวจได้อย่างไร แต่เขาบอกตำรวจว่า หน้าร้านเขามีกล้องวงจรปิดอยู่ ให้ตำรวจนำเทปจากกล้องวงจรปิดไปตรวจสอบได้เลย ซึ่งหลังจากสอบปากคำนายอาลีเสร็จ ทางตำรวจได้เลยไปสอบปากคำร้านอาหารสำเร็จรูป ร้านที่เลยจากร้านนายอาเหม็ดไปนิดหน่อย ซึ่งร้านนี้กำลังรับสมัครเด็กพาร์ทไทม์ ซึ่งเจ้าของร้านนี้คือนายจอห์นดีแฮม นายจอห์นได้ให้การกับตำรวจว่า วันเสาร์ช่วงเช้านางสาวเพจได้เข้ามาสมัครงานที่ร้าน แล้วเธอก็ออกไปประมาณแปดโมงยี่สิบนาที ซึ่งหลังจากสอบปากคำนายจอห์นเสร็จ ทางตำรวจได้ตรวจสอบเส้นทางรถบัสที่คาดว่านางสาวเพจจะขึ้นไป และได้ไปตรวจสอบร้านเสริมสวยต่อ และจากการสอบปากคำเจ้าของร้าน วันเสาร์นั้นเพจไม่ได้เข้ามาทำงาน และเธอก็ไม่ได้โทรแจ้งการลางานแต่อย่างใด ทางร้านได้พยายามติดต่อกลับ แต่โทรศัพท์ของเพจไม่สามารถติดต่อได้ และทางร้านได้ยืนยันความบริสุทธิ์ใจ โดยทางร้านเสริมสวยได้มอบเทปจากกล้องวงจรปิด เหตุการณ์ภายในร้านในวันเสาร์ที่ยืนยันว่าเพจไม่ได้เข้ามาทำงานที่ร้านจริงๆ การค้นหาเด็กสาวดำเนินไปอย่างเคร่งเครียด แต่แล้วในวันจันทร์เวลาเที่ยงสี่สิบห้า เพียงสองวันหลังจากที่เพจหายตัวไป มีประชาชนเดินผ่านถนนใหญ่ด้านตะวันตกในป่าแห่งหนึ่ง สิ่งที่เขาเห็นคือเขาเห็นขาคนในพงหญ้าข้างทาง เขาจึงได้รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และจากการตรวจสอบ ศพที่พบในพงหญ้านั้น ได้รับการพิสูจน์ และยืนยันว่าผู้เสียชีวิตรายนี้คือ นางสาวเพจโคเทอร์ตี้อายุ สิบห้า ปี และจากการตรวจสอบชันสูตรพลิกศพ เธอมีบาดแผลถูกแทงที่ศีรษะและลำคอมากกว่า สี่สิบสาม แผล และตามลำตัวอีกมากกว่า แปดสิบห้า แผล เจ้าหน้าที่ชันสูตรสันนิษฐานว่านี่เป็นการต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเองของเธอ ภายหลังข่าวการพบศพและการเสียชีวิตของนางสาวเพจเผยแพร่ออกไป สร้างความหวาดกลัวและวิตกกังวลให้กับชาวเมืองเป็นอย่างมาก เนื่องจากเด็กสาวถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ผู้คนไม่กล้าออกไปไหนคนเดียว ชาวเมืองต้องอยู่กันอย่างหวาดกลัวและหวาดระแวง เนื่องจากยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ ด้านการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทางตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ทางเจ้าหน้าที่ได้ใช้เวลาหลายสิบชั่วโมงในการตรวจดูกล้อง ซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายสิบรอบ จนกระทั่งตำรวจพบบางอย่างจากกล้องหน้าร้านที่นายอาเมดอาลี ให้ทางตำรวจไว้เพื่อตรวจสอบ จากกล้องนางสาวเพจได้เดินเข้าไปที่ร้านของนายจอห์นดีแฮม ร้านขายอาหารสำเร็จรูปเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม และนางสาวเพจเธอไม่ได้เดินกลับออกมาจากร้าน และภาพจากกล้องวงจรปิดยังแสดงให้เห็นว่าประตูหน้าร้านถูกดึงลงมาเมื่อเวลา แปดโมงสามสิบเอ็ด นาทีและเพื่อให้แน่ใจทางตำรวจได้ดูภาพจากกล้องซ้ำไปซ้ำมาอีกหลายสิบรอบ ซึ่งก็ยืนยันได้แน่ชัดว่านางสาวเพจไม่ได้กลับออกมาจากร้านนายจอห์นดีแฮมจริงๆ ซึ่งนั่นแสดงว่านายจอห์นได้โกหกเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งเมื่อมีการสอบปากคำครั้งแรก เขาบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเพจได้เข้ามาสมัครงานและเธอได้กลับออกไปจากร้านประมาณ แปดโมงยี่สิบ นายจอห์นดีแฮม ช่วงก่อเหตุอาชญากรรมเขามีอายุ สามสิบสอง ปี เขาแต่งงานมีครอบครัวแล้ว เขาอาศัยอยู่กับภรรยาและลูกสองคน จอห์นเป็นเจ้าของร้านอาหารสำเร็จรูป เขาเปิดร้านอาหารมานานแล้ว จอห์นเขาเป็นชายหนุ่มธรรมดาที่ไม่เคยมีประวัติการล่วงละเมิดหรือการใช้ความรุนแรงมาก่อน ผู้คนในเมืองต่างตกใจที่ได้รับทราบข่าวนี้ จอห์นเขาเป็นชายหนุ่มที่มีอัธยาศัยดีและเป็นมิตรกับทุกคน เขาเปิดร้านขายอาหารสำเร็จรูปมานานแล้วจนมีลูกค้าประจำจำนวนมาก ซึ่งข่าวนี้ได้สร้างความตกใจให้กับนางพาเมล่าแม่ของเพจเด็กสาวผู้เสียชีวิตเป็นอย่างมาก เนื่องจากเธอและจอห์นรู้จักกันมาหลายปี เขาถือได้ว่าเป็นเพื่อนบ้านคนหนึ่งของเธอ และนางพาเมล่าเป็นคนแนะนำให้ลูกสาวไปสมัครงานที่ร้านของนายจอห์นเอง ทางตำรวจได้เข้าตรวจค้นร้านค้า บ้านและรถของนายจอห์น และเขาถูกควบคุมตัวเพื่อไปสอบสวนในห้องสอบสวน แต่จอห์นเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเพจ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเปิดหลักฐานในกล้องวงจรปิด ที่แสดงว่าเพจหายตัวเข้าไปในร้านของเขา จอห์นเขาจึงยอมจำนนด้วยหลักฐาน และยอมรับในภายหลังว่า เขาเป็นคนฆาตกรรมนางสาวเพจจริง แต่เขาขอไม่ให้ปากคำเพิ่มเติม นายจอห์นขอไปต่อสู้คดีในชั้นศาล การพิจารณาคดีในศาลสูง นายจอห์นได้ให้การว่าในวันเสาร์ที่นางสาวเพจเข้ามาสมัครงาน เขาบอกกับเด็กสาวว่า เขาต้องคุยรายละเอียดกับนางพาเมล่าแม่ของเพจก่อน เนื่องจากเธอมีอายุเพียง สิบห้า ปี และเขาได้บอกเพจไปว่ายังมีผู้สมัครงานคนอื่นๆอีก นายจอห์นได้อ้างว่าเพจตอบกลับเขามาว่า ฉันคิดว่าฉันกำลังจะได้งาน และก่อนที่จะพูดต่อว่า ฉันจะบอกกับคนอื่นว่าคุณแตะต้องตัวฉัน จอห์นอ้างว่าเพจลุกขึ้นยืนทันที และเธอเริ่มกรีดร้องตะโกนเสียงดัง ด้วยความตกใจ เขาเลยคว้ามีดจากด้านบนของตู้ที่อยู่ใกล้ๆ และกระหน่ำแทงเธอ และจอห์นกล่าวทิ้งท้ายว่า เขารู้สึกเศร้าโศกและสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขึ้นให้ปากคำในชั้นศาล แย้งคำพูดของนายจอห์นว่า หนึ่ง นายจอห์นมีกล้องวงจรปิดภายในร้าน แต่เขาไม่ได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ และเมื่อตำรวจไปตรวจสอบ ภาพจากกล้องวงจรปิดวันเสาร์ที่ สิบเก้า มีนาคม วันที่เกิดเหตุฆาตกรรมนั้นหายไป สอง หลังจากเพจเดินเข้าไปในร้านของนายจรแค่สิบนาที ประตูหน้าร้านก็ปิดลง และเขาใช้เวลาในการกระหน่ำแทงเด็กสาวมากกว่าหนึ่งร้อยครั้ง ในเวลาแค่สิบนาที เขาเป็นคนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตมาก และทางตำรวจได้เปิดหลักฐานจากทีมนิติวิทยาศาสตร์ ที่เข้าไปเก็บหลักฐาน ถึงแม้ที่พื้นนายจรจะได้พยายามทำความสะอาดไปแล้ว แต่ก็ยังไม่หมดจากหลักฐานแสดงให้เห็นว่า เด็กหญิงเพจเธอพยายามต่อสู้และวิ่งไปหลบอยู่ภายในร้านหลายมุม แต่ไม่อาจรอดพ้นจากฆาตกรใจโหดรายนี้ ซึ่งภายในร้านมีรอยเลือดกระเด็นอยู่ทั่วบริเวณ และภาพจากกล้องวงจรปิด ยังแสดงให้เห็นว่าหลังก่อเหตุฆาตกรรมเพจแล้ว นายจรได้เดินออกมาจากร้าน เพื่อไปซื้อผ้าเช็ดทำความสะอาด ถุงขยะถุงใหญ่ น้ำยาฟอกขาว และยาฆ่าเชื้อแบคทีเรีย เพื่อปกปิดร่องรอยอาชญากรรม และหลังทำความสะอาดร้านเสร็จ ทางตำรวจได้ให้การต่อว่า ภาพจากกล้องวงจรปิด แสดงให้เห็นว่าจรได้อุ้มถุงขยะใบใหญ่ออกมาจากร้านของเขา แล้วนำไปใส่ท้ายรถของเขาเอง หลังจากนั้นเขาได้ขับรถออกไปจากร้านอาหาร ซึ่งตำรวจสันนิษฐานว่า จอห์นได้นำร่างของเพจที่อยู่ในถุงขยะใบใหญ่ เขาได้นำร่างของเธอกลับไปเก็บไว้ในกระท่อมหลังสวน หลังบ้านเขา หลังจากนำร่างของเพจไปซ่อนเสร็จ นายจอห์นได้กลับมาที่ร้านเพื่อทำความสะอาดพื้นที่ก่อเหตุฆาตกรรม และเขาก็ได้เปิดร้านขายอาหารตามปกติจนถึงเวลาประมาณบ่ายสามโมง และในวันอาทิตย์ หลังก่อเหตุฆาตกรรมเมื่อวันเสาร์ จอห์นได้พาภรรยาและลูกๆไปเที่ยวพักผ่อนต่างเมือง เขาได้กลับมาช่วงเย็นวันอาทิตย์ และในเช้าวันจันทร์ช่วงเช้า จอห์นได้ขับรถนำร่างของเพจไปทิ้งในป่า ก่อนที่เขาจะไปเปิดร้านเพื่อขายอาหารเช้า ในเช้าวันจันทร์ จนกระทั่งเวลาประมาณเที่ยง จึงได้มีประชาชนเดินไปพบศพเธอดังกล่าว คดีนี้ท่านผู้พิพากษาได้กล่าวช่วงหนึ่งว่า นี่เป็นการกระทำต่อเด็กที่ป่าเถื่อนและบ้าคลั่งที่สุด เป็นไปได้ยากมากที่จะเข้าใจว่า ชายที่แต่งงานแล้วมีครอบครัว มีความสุขอย่างเห็นได้ชัด เขามีลูกเล็กๆถึงสองคน และเขาทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ จะมีอารมณ์ที่รุนแรง และทำเรื่องน่ากลัวได้ถึงเพียงนี้ ท่านผู้พิพากษาได้ตัดสินให้นายจอห์นดีแฮม อายุ สามสิบสอง ปี ถูกตัดสินให้ได้รับโทษจำคุก ยี่สิบเจ็ด ปี เอาละค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคดีในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในคดีถัดไป รู้จักแต่ไม่รู้ใจ รู้นิสัยแต่ไม่รู้สันดาน รู้ปัจจุบันแต่ไม่รู้วันวาน รู้จักกันมานาน แต่อาจไม่รู้สันดานที่แท้จริง